สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องมาดามเก๋นะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะคะ วันนี้เก๋ก็มีของใหม่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้อาร์มก็เพิ่งจะแกะกล่องวันนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะได้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้ทำคลิปหรือว่าแกะกล่องแล้วก็ยังไม่กล้าใช้ใด ๆนะคะ เพราะว่าอยากจะทำรีวิวแกะกล่องใหม่แกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าของตัวนี้มันคืออะไรนะคะ มาดูกันเลย นี่นะคะกล่องหลุยส์วิตตอนนะคะ อันนี้ได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาก็ห่อมาให้พี่เอเซเขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี card แต่ละ shop ก็ไม่เหมือนกันเนาะคราวที่แล้วอ่ะไม่มีแบบเนี้ย card แบบห่อมาให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้มีอะไรในนี้ อะไรก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วก็มี receipt นะคะ เช่นเดิมนะคะ receipt ของหลุยส์วิตตองนะคะ มีริบบิ้นให้สวยงามมาก ในกล่องมีอะไรมาดูกัน ก็แกะออกมาเขาห่อให้อย่างดีเลยนะคะ ก็ได้แกะดูไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ทันได้รีวิวนะคะ ข้างในก็จะมีถุงผ้าเหมือนเดิมนะคะ หลุยส์วิตตองเขาก็จะมีถุง dust bag มาให้อย่างดีนะคะ ทุกอย่างของหลุยส์วิตตองเนี่ยคือมีราคาหมดเลยนะคะ ถุงผ้าหรือแม้แต่กล่องนะคะ เราสามารถขายได้นะคะ เพราะว่าบางคนที่เขาซื้อมาเนาะเขาก็ไม่มีกล่อง แล้วบางคนเขาอยากจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเขาก็จะมาตามหาซื้อกล่องนะคะ เพื่อนๆทุกคนมันมีมูลค่านะคะ อย่าทิ้งนะคะ เก็บรักษาไว้อย่างดีนะคะ เรามาดูตัวน้องกันเลยอี ชา <laughs> Alma BB นะคะ เพื่อนๆรุ่นนี้ก็จะเป็น Alma BB Bag นะคะ ก็ค่อนข้างจะหายากนะคะ ตอนนี้ในซิดนีย์หายากมากๆ ในแต่ละ shop นั้นไม่มีของเลยนะคะ แล้ววันนั้นบังเอิญว่าไป shop ที่ The Rock นะคะ แวะที่ The Rock ก็เลยได้ Alma BB มานะคะเพื่อนๆ น่ารักไหมล่ะน่ารักมากๆเลยอะตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ มาดูข้างในกัน <laughs> ชอบดมอ่ะเพื่อนๆ มันมีความหอมของหนังนะคะ หนัง canvas นะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ลาย Damier แล้วก็เป็นหนัง canvas นะคะ ดูข้างล่างนะคะ ด้านข้าง ตัวน้องไม่ใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ เหมาะกับการที่แบบว่าออกงานกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีสายสะพายมาให้หนึ่งสายไหนลองสิ ยังตัวเก๋เองก็ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ เพื่อนๆยังไม่ได้ใช้เลยอะยังไม่ลองได้ลองสะพายเลยอะลองแค่ในช็อปก็แค่นั้นนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกในนี้ นี่ไง ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันเคยเห็นว่าเขามี tag มาให้นี่นา ของหลุยส์วิตตอง อันนี้เดี๋ยวเราจะไปปั๊มชื่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้เข้าไปปั๊มชื่อเหมือนเดิมนะคะ เขียนว่าหลุยส์วิตตอง เพราะว่าชอบปั๊มชื่อ ในนี้มีอะไรบ้างก็ น่าจะมีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีกุญแจนะคะ มีถุงใส่กุญแจน่ารักมาก ๆ เลย กุญแจเนี่ยถามจริงว่าได้ใช้ไหมก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็อาจจะแบบว่าเวลาเดินทางขึ้นเครื่องบิน เวลาเราหลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะได้ล็อกไว้นะคะกันขโมยนะคะ <laughs> ไม่รู้อะเป็นคนที่หวงของนะคะ เวลานอนก็จะเอาเท้าไปเหยียบกระเป๋าไว้เพื่อที่จะแบบว่าถ้าสมมติเราหลับนะคะ แล้วใครมาแตะกระเป๋าเราเนี่ยเราก็จะตื่นเงี้ยค่ะ สมบัติก็ไม่มีหรอก แต่ว่าเป็นคนหวงสมบัติมากๆเลยตังคีกุญแจน่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้มีอะไรอีก ตัวนี้ เด็กคนดีๆไม่รู้มีอะไรอีกก็ มีแค่นั้นละมั้งคะเพื่อนๆ แค่นี้เองอะเนาะกระเป๋าเล็กๆ ไม่รู้ date code อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยใช้ไม่กล้าแหกมาก เดี๋ยวกระเป๋าพัง เรามาดูกันว่ากระเป๋าใบนี้สามารถใส่กระเป๋าตังค์ได้ไหมเนาะเพราะว่ากระเป๋าตังค์เก๋ก็เป็นรุ่นEmily Wallet นะคะ Emily Wallet ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้เนาะอุ้ยใส่ได้เพื่อนๆใส่ได้ค่ะอุ้ยแต่ค่อนข้างใหญ่อะอ๋อได้ได้ได้แล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ โทรศัพท์นะคะ ใส่ได้อู้ใส่ได้หลายอย่างเลย โอเค happy แหละ เฮ้ยเธอ ฉันใส่สายผิดอะ <laughs> โอ๊ยตายแล้ว จริง ๆ มันต้องเกาะตรงนี้เหรอตายแล้ว <laughs> โอ้ยขออภัยนะคะเพื่อนๆคือ บ้าอยู่คนเดียวเนาะก็ใส่ไม่เป็น <laughs> จริง ๆ มันต้องเกาะตรงนี้เหรอสองข้างอย่างนี้เหรอ โอเค แน่ถ้าได้แล้ว เดี๋ยวจะลองสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะ ใบนี้ก็นี่เลยสะพายอย่างนี้ก็ได้เก๋ๆนะคะ เก๋ๆหรือว่าเราจะ cross body จริงๆอะ cross body ดีกว่า รุ่นนี้นะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลย พอดีเลย พอดีกับนางแบบเลยนะคะ นางแบบส่วนตัวเนี่ยสูง 163 นะคะ cross body มาก็จะได้ประมาณนี้พอดีนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่อยาก cross body เราก็ถือเก๋ๆไปอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าคุณนายอย่างนี้นะคะ น่ารักสวยงามมากๆเลย แฮปปี้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ การรีวิวกระเป๋า Alma BB รุ่นนี้ของเก๋นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ ก็ไปจัดกันได้เลยนะคะที่ช็อปซิดนีย์นะคะ ถ้าใบนี้ได้มาจาก The Rock นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 2,080 เหรียญนะคะ ก็ได้ข่าวว่าราคาจะขึ้นนะคะ หลุยส์วิตตองนั้นราคาขึ้นทุกปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจรีบเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดหรือว่าถ้าเกิดของมันขึ้นราคาเงี้ยเสียดายมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมาดามเก๋ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ